ขอพระเจ้าแห่งความหวังโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขในความเชื่อเพื่อท่านจะได้เต็มเปี่ยมด้วยความหวังโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องท่าทีความคิดหรือภาวะอารมณ์ของเราทุกคนนั้นควรจะเป็นแบบนี้นะคะก็คือเราจะต้องเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเสมอและมีสันติสุขมีความเชื่อนะคะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้โดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าทรงเป็นความหวังในชีวิตของเรานะในโลกนี้เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างทำให้เราสิ้นหวังทำให้เราผิดหวังผู้คนรอบตัวเราทำให้เราผิดหวังแม้กระทั่งตัวเราเองพี่น้องหลายครั้งตัวเราเองก็ทำให้เราเองนั้นผิดหวังเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังสิ่งใดจากคนรอบข้างหรือคนอื่นนะเพราะว่าถ้าตัวเราเองนั้นยังทำให้ตัวเราเองผิดหวังได้เพราะฉะนั้นคนอื่นจึงไม่ต้องหวังจากเขาอีกต่อไปนะแต่ความหวังที่จะไม่ทำให้เราผิดหวังนั้นคือความหวังที่เรามีอยู่ในพระเจ้า นะความหวังที่เรามีในพระเจ้านั้นพี่น้องจะทำให้เราได้พบสันติสุข ความชื่นชมยินดีนะคะชีวิตของคนเราต้องมีความหวังเสมอวันนี้เราอาจจะรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังนะคะแต่ขอให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าว่า พระเจ้าวันนี้ลูกรู้สึกหมดหวังในชีวิตสถานการณ์หลายอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างที่ลูกต้องการหรือตั้งใจเลยปัญหาหรืออะไรที่มันถาโถมเข้ามานั้นมันทำให้ลูกสิ้นหวังมันทำให้ลูกนั้นไม่อยากมีชีวิตอยู่ในบางครั้ง แต่ลูกรู้ว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นความหวังพระองค์ทรงเป็นผู้ที่รื้อฟื้นคืนทุกสิ่งให้กับลูกและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงครอบครองและควบคุมอยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง พระเจ้าลูกอธิษฐานที่จะฝากความผิดหวังความสิ้นหวังของลูกไว้กับพระองค์ขอพระเจ้าจุดประกายความหวังใหม่ในชีวิตของลูก พระองค์เจ้าค่ะเปิดตาที่ลูกนั้นจะมองเห็นสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมมาให้กับลูกพระองค์เจ้าค่ะและลูกอธิษฐานที่จะประกาศการครอบครองมรดกของลูกมรดกฝ่ายวิญญาณและเปิดตาของลูกให้ลูกเห็นมรดกที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับลูกและลูกอธิษฐานว่าในขณะที่ลูกมีชีวิตอยู่ลูกจะได้เก็บเกี่ยวผลของมรดกผลแห่งความมั่งคั่งและอยู่ในพระสัญญาอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานขอการรื้อฟื้นชีวิตของลูกรื้อฟื้นความคิดจิตใจ ท่าทีของลูกและอธิษฐานเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวของลูกที่จะเป็นบรรยากาศแห่งความหวังในพระนามของพระเยซูลูกอธิษฐานและผูกมัดบรรยากาศของความสิ้นหวัง และปฏิเสธทุกอย่างที่มันรบกวนลูกและทำให้ลูกนั้นผูกมัดและยึดติดกับสิ่งที่สิ้นหวังสิ่งที่ทำให้ลูกนั้นหลงกลไปกับความรู้สึกเหล่านี้ แต่เวลานี้ลูกรู้แล้วลูกอธิษฐานแล้วตัดสัมพันธ์กับความรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง ปฏิเสธความคิดเหล่านั้นทั้งหมด แต่โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกอธิษฐานที่พระองค์จะทรงให้ลูกนั้นเข้าถึงความหวัง เข้าถึงความหวังใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า และเข้าถึงความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้า เพราะว่าถ้อยคำเหล่านั้นเป็นความหวังสำหรับลูก ลูกอธิษฐานว่าพระองค์เจ้าค่ะเมื่อลูกอ่านถ้อยคำของพระองค์ พระวจนะของพระองค์นั้นจะเกิดผลและเป็นฤทธิเดชในการรื้อฟื้นจิตใจและจิตวิญญาณของลูกให้กลับสู่ความหวัง กลับสู่สันติสุขความเชื่อ พระองค์เจ้าค่ะ ความชื่นชมยินดีอันบริบูรณ์ในพระองค์ พระเจ้าลูกไม่สามารถทำเองได้ แต่ลูกรู้ว่าลูกอยู่ในฤทธิเดชของพระเจ้า ซึ่งพระองค์จะทรงเท ฤทธิเดช และพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงเหนือลูก และให้ลูกมีชีวิตที่เกิดจากผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานปฏิเสธที่จะดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง แต่ลูกอธิษฐานว่าลูกจะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อลูกนั้นจะมีชีวิตเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า และลูกจะไม่ขาดสันติสุข และความชื่นชมยินดี ซึ่งเป็นของประทานที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์เจ้าค่ะ ถ้าหากมีสิ่งใดที่ลูกเปิดช่องให้กับความท้อแท้และความสิ้นหวังในชีวิต ลูกอธิษฐานที่พระองค์นั้นทรงเคลียร์และปิดประตูสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดพระเจ้า และลูกอธิษฐานเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเข้ามาครอบครองอยู่เหนือความคิดของลูกที่จะเป็นความคิดที่ถูกต้อง พระองค์เจ้าค่ะและสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า เป็นความคิดที่สอดคล้องกับความคิดของพระเจ้า และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นครอบครองอยู่เหนือหัวใจของลูก ที่ลูกจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และขอพระวิญญาณนั้นครอบครองอยู่เหนือทั้งสิ้นในชีวิตของลูก เพื่อลูกจะเป็นท่อพระพร เพื่อลูกนั้นจะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานที่จะมอบความปรารถนาของตัวเองไว้กับพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิด พระเจ้าพระลูกรู้ว่าแผนงานน้ำพระทัยของพระองค์นั้นจะนำสันติสุขและนำชีวิตและนำความหวังใหม่เข้ามาในชีวิตของลูก พระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานที่จะฝากทุกปัญหาทุกภาระทุกอย่างในชีวิตของลูกไว้กับพระเจ้า และขอพระองค์ทรงนำย่างเท้าของลูกให้ลูกได้เริ่มต้นย่างก้าวใหม่ ที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ พระเจ้าลูกขอบคุณพระเยซูสำหรับชัยชนะ และลูกประกาศชัยชนะของพระเยซูในชีวิตของลูก ประกาศการปกป้องและการอารักขาทุกสิ่งที่เป็นของลูก พระองค์เจ้าค่ะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับหัวใจที่มีความหวัง และจิตวิญญาณที่มีความหวัง พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นความหวังนิรันดร์ของลูก เป็นความหวังสำหรับการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เป็นความหวังเมื่อลูกจากโลกนี้ไป พระองค์จะทรงนำลูกเข้าสู่พระสัญญาของพระเจ้าคือแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ และนั่นคือความหวังนิรันดร์ของลูก ซึ่ง ไม่มีสิ่งใดที่จะเปรียบเทียบได้เลยพระเจ้า เพราะว่าสวรรค์นิรันดร์ไม่ใช่วัตถุสิ่งของ พระองค์เจ้าค่ะและไม่ใช่สิ่งที่เราหาได้จากโลกนี้ แต่นั่นคือพระสัญญาของพระเจ้าสำหรับผู้เชื่อทุกคน พระองค์เจ้าค่ะและลูกอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนั้นที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับลูก ลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้าและขอพระองค์ทรงครอบครองชีวิตทั้งหมดของลูก ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ